สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับสุรดา Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา มาพร้อมกับแมสไซส์พิเศษใส่ใหญ่พี่น้อง ไซส์ฝรั่งนะคะ เพราะอันนี้จะเย็บส่งไปให้ คนเฒ่าอยู่อังกฤษนะจ้า มาเลยค่ะ มาเย็บกันเลย เพิ่นก็มีพอหาซื้อได้เนาะจ้ะ แต่เราก็อยากทำให้ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าสำหรับคนจมูกใหญ่นะคะ จมูกโด่งๆ ตรงนี้เราจะ ตัดลึกหน่อย มีแท็บเพิลให้ดูนะคะ มีแท็บเพิลให้ดู เย็บเลยค่ะ เริ่มจากด้านไหนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีด้าน มันไม่มีทาง ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดานะคะ มันบ่มีด้านผ่าพี่น้อง ความหมายของสุรดา ผ่าขมา เพื่อความทนความแข็งแรง เราก็เย็บ2รอบนะคะ ฝีเข็มใช้ที่เบอร์3นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะ เย็บมุมแล้วก็ เราจะทำเหมือน คลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วสุรดาบอกว่าจะ พาทำไซส์พิเศษเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมีแท็บเพิ่นเบอร์ให้นะคะ เบอร์ไซส์ของ พิเศษของแมส เหมือนเดิมนะคะ ชิ้นที่2เราจะใช้ที่3ชิ้นนะคะ ชิ้นกลางก็คือผ้าสารูผ้า ที่เราจะเก็บกอง สิ่งสกปรก แล้วก็ฝุ่นควันนะคะ เราจะใช้2ผ้าขาวม้านี้เราจะใช้2ชิ้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ผ้าซับในผ้าสารูเขาเรียกสารูสารูพี่น้อง ใช้ผ้าอย่างดีเลยนะคะ สามารถกันฝุ่นกัน นี่ค่ะ เย็บ2ชั้น เพื่อเพิ่ม ความแข็งแรงเนาะพี่น้องจ้านี่ค่ะ จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ เหมือนเดิมค่ะ เอาด้าน ถูกหันออกนะคะ2ชิ้นหนึ่งใช้ที่ ด้านที่ถูกหันออกข้างนอกนะคะเอาด้านที่ ไม่ถูก ประกบกันด้านที่มีตะเข็บค่ะประกบกัน แล้วก็เน้นที่ ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้เข็มหมุดกัดได้นะคะที่นี่แต่สุรดา ไม่ต้องกัดค่ะ กะเอาเลย กะแล้วก็ใช้เข็ม ตรงนี้จะเน้นที่ จมูกใหญ่จมูกโด่งแล้วก็ตัดลึกหน่อยนะคะมีตัวอย่างให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถ นำไปดัดแปลงใช้ได้นะคะ ทุกมุมต้องเน้น ที่ ตะเข็บต้องตรงกันนะคะ ถ้าตะเข็บไม่ตรงเดี๋ยวจมูกจะเบี้ยวเด้อ อันนี้ก็ย้ำหน่อยหนึ่งเพราะว่า ป้องกันเวลาเรา จะกลับด้านมันจะหลุดนะคะ ต้องย้ำ สี่ด้านเหมือนกันนะคะเย็บสี่ด้านให้เหมือนกันเลย เราก็จะมากลับด้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เวลาจะกลับด้านนะคะ ผ้าซับแล้วก็ ผ้าขาวม้าชิ้นหนึ่ง กลับเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะ ดูทันนะคะ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่สำหรับคนอ้วนเด้อ กลับด้านแล้วเราก็จะมา ไซส์พิเศษแล้วก็ จะใช้หูที่8นิ้วนะคะ8นิ้ว เหมือนเดิมนะคะ พับ ทับคิ้วแล้วก็ ใส่สายพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ สวยไม่สวยก็จะขึ้นที่ ทับคิ้วนะคะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดาวันนี้ก็พามาทำ ง่ายๆนะคะแมส ทำได้นะคะ ทุกคน ผ้าก็หาเอาในตู้ค่ะ <laughs> ของเรามีอยู่แล้ว เราจะเย็บ ทั้งสองข้างให้เสร็จนะคะ ใส่หูทั้งสองข้าง ใส่หูพร้อม ทับคิ้วนะ เขาเรียกทับคิ้วนะคะ ตรงหูย้ำได้นะคะเพื่อนๆเพราะ กันหูหลุด <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ได้สองด้านนะคะ We can use two sides two in one. แต่อันนี้เราจะใช้ หูสำหรับ อันนี้สำหรับ คล้อง หัวนะคะ สำหรับคนที่เจ็บหูหรือว่ามีใบหูเล็ก หรือว่าคนที่ไม่ชอบ จะใช้หนังยาง ไปเกี่ยวหูนะคะคล้องที่หูเจ็บหู หนังยางนี้จะใช้สำหรับ ไปเกี่ยวข้างหลังอ้อมหัวนะพี่น้องมัดหัวนะ นี่ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้สุรดาจะใช้ เข็มสอยเอานะคะ อันนี้สำหรับคนที่ ไม่ชอบเกี่ยวหูนะคะแมสแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้ได้สองด้านเด้อพี่น้อง แบบนี้นะคะ สำหรับ มันจะง่ายเวลาเราถอดแมสเราจะใช้สำหรับคล้องคอไว้ได้นะคะ เราไม่ต้องหาที่ เราจะเสียบจะเหน็บจะเก็บไว้ตรงไหน เราก็แค่ดึงลงมาที่คอนะคะ นี่ค่ะ เวลาใส่ก็จะง่ายนะคะ คล้องที่หัวได้เลย เราจะไม่เจ็บหูนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you for watching. See you next video. ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของสุรดา Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา บ๊ายบาย see you next video เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า